ไป
ไป
นอน
ไป
นอน
ไปยัง
ไป
ไป
นอน
ยังไปไหนไหนบอกว่ามีสิไปไหนไป
ไป ไป
ทำไมไม่เห็นเอาลิ้นอัญญาลิ้นออกมาเหมือนเมื่อกี้เลย
ไป นอนยัง
รักมันมีไหมทำไมไม่เห็นเอาลิ้นออกมาเหมือนเมื่อกี้เลย
ไป
ไหนทำให้แบบนี้ดูอัญญาอัญญารักมันมีไหมอ้าว
รักป่ะรักหมามีป่ะ อะไรวะ รักหมามีไหม
รักมันมีไหมเร็วเดี๋ยวไป
นอน
ไปยังไปไหนไหนบอกว่ามีสิไปไหนไป
ไป ไป
ไม่ได้ไปนะ
เออรักหมามีป่ะ
รักมันมีเปล่า
รักมามีไหมคะ
ยักหน้ายักหน้า
รัก
ไป ไปก่อน ไปนอน
นี่นี่บอกว่ามีไป
ยักหน้าสิ
รักพ่อปุ๊กไหมรู้จักรู้จักรู้จักดูสิไปพูดว่าไงไหนไปยังไงลูก
นะ ไปกันไป ไป
ยังไงนะ
ไป
บอกว่าปุ๊กไป
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
รักว่าปุ๊กไหมคะ ฮะ
รักป้าปุ๊กเหรอ
รักไหมคะกระปุกป่ะ
เอาลิ้นออกมาทำไม ไป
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 เอาลิ้นออกมาทำไม
มากัดกับมามี่หน่อย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
กัดกับมามี่หน่อยมองมามี่หน่อยสิคะ ไป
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 ไหมคะ
จะแลบลิ้นทำไมเนี่ย มันมีตัวอะไร
เอ้าทำไมไม่สวยเหมือนตอนนั่งกับป้านุชล่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เอาใหม่เอา
ไหนบอกว่ามีบอกว่ามีบ้านนอน
นอน
เร็ว
นอน
เร็วป้าปุ๊กจะไปแล้ว
นอน
บอกว่ามีก่อนนอน
นอน
เอาใหม่เอาใหม่ไปวิ่งมาใหม่
หมุนหมุนก่อนแล้วค่อยนั่ง
วิ่งมาใหม่ ไปวิ่งมาใหม่อีกรอบหนึ่งเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
นอน
ตลกบอกว่ามีบอกว่ามีไป
นอน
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 นอนก่อน นอน นอน
เอาใหม่ reaction
ไหนหมุนหมุนแล้วก็นั่ง
กลับมาไม่ได้
เวลาแล้วค่อยนั่ง อ้าว
อะไรวะ รักแบบนี้ไหม
รักมามีไหมเร็วเดี๋ยวไม่ได้ไปนะ
เออรักแบบนี้ป่ะ
รักมามีเปล่า
นอนยัง
รักมามีไหม
รักป่ะรักแบบนี้ป่ะ
อัญญาอัญญารักมามีไหม
ล้มตุบเลย ล้มตุบเลย
ล้มจุบเลยลูกหมู รักพ่อปุ๊กไหมรู้จักรู้จักรู้จัก
โอ้โหโอ้โห
รักพ่อปุ๊กไหมคะโอ้
โอ้โห อ่ะพ่อพ่อแล้ว
ไปไปพี่ฟ้าเลยออกมาปุ๊บไปไปพี่ฟ้า
ตึมรักมามีไหมคะ
ยักหน้า ยักหน้า
รัก
ยักหน้าสิ
เอาไปไปกอดแบบนี้เลยไปกอดแบบนี้เลยไอวาไปกอดไปกอดพ่อพ่อไปกอดพ่อพ่อกอดพ่อพ่อคือเพราะว่าคนนี้จะพาขึ้นไปไง
เออ
รักแบบนี้ไหม
ทำไมเราเป็นอย่างนี้ล่ะ
รักแบบนี้ป่ะ
อ่ะตึงตึง
เอ้า
อ้าวงงไปไปกอดพ่อพ่อไปเต้น
เขาเขาต้องเห็นตัวอย่างเขาต้องเห็น
เขามาเต้น
ฮะ
รักป้าปุ๊กเหรอ
รักไหมคะกระปุกป่ะ
เห็นตัวอย่าง
เขามาเต้นเขาต้องมาเต้น
ไปกอดพ่อดิ
อ่ะเดี๋ยวดูนะดูอัญญานะอัญญาไปกอดพ่อให้ให้พี่ดูหน่อยเลย
ไหนไปกอดพ่อ
นี่โอเค
อ๋อ
แล้วมาเราเรารักมามีไหม
รักแบบนี้
วันทู
อ่ะอัญญาลุก
ดูท่าดูท่าทำท่า
อัญญามามีอยู่ไหน
อัญญามามีอยู่นี่
มามีไหน
คนไหนมามีได้กัน
โอ้ย
โอ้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 
อัญญา อัญญาไปกอดพ่อเหรอรักป้าปุ๊กมา
อุ้ย
รักมารักมาปกป่ะ
แล้วคนนู้นอะใคร คนข้างหลัง
พ่ออัญญาไป อัญญาไปกอดพ่อ
ไอ้ไววาไอ้วามา
ไอวาดูนะ ดูนะ
เหมือน
ป้าปุ๊กคนไหนป้าปุ๊กคนไหน
เหมือนแกล้งอะนะวะ
ป้าปุ๊กคนไหน
เอาไปก่อนมามี
ถามมาดูแล้ว
ไม่ใช่ละ
มันก็ไม่ได้เรียกง่ายเลยนะ
ไม่หรอกหนูว่าเขาออกเสียงอื่นไม่ออก
อืม ดูไหมดูไหมเห็นไหมรู้เลย
อืมอ่ะไอ้วะ
ไอ้ว่าหามามีไหม
นู้นนะใครนู่นน่ะ เห็นไหม คนนู้นน่ะ ระวังลื่นนะลูก
คนนี้เขาชอบเต้น ไอ้บ้ามันนี่มาลงมา
มาไม่ค่อยนะคนเนี้ย
ใช่แต่ละคนเด็กแต่ละคนตัวหนังสือจะไม่
ไปดิไป
ไปไหน
เหมือนกัน
ที่หนูดูลิงเขาดิ
ไปไป
มาหาพ่อนะ มาพลีมาหาพ่อเถอะมาหาพ่อเถอะลูก
เลยเนี่ยต้องจับหลัง
แต่เขาพูดไปพูดเอาอะไรได้อะ
อืม เอาไป
แต่มอมา
เฮ้ย
พ่อพ่ออันนี้ไง
อ๋อขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปขอ
ไปก่อน
อ่ะทีหนึ่งอีกทีหนึ่งพอละ
ปุ๊กไปแล้วขอปุ๊กบอกไป
ไป
ไป
นี่
แมวอยู่ไหนแล้ว
ไปนอนหรอกสิไปนอน
ง่วงยังคะ
ว่าไง
อยากนอนแล้ว
ไหน
มา มา
แมวอ่ะเหมียวเหมียวไหน แมว
มา มา
แมว
ไป
แมวอ่ะเหมียวเหมียวไหน แมว
มา มา
แมว
ไป ไป
แมวอยู่ไหนแล้ว
ไปนอนหรอกสิไปนอน
ง่วงยังคะ
ว่าไง
แล้วฟันข้างบนเป็นยังไงขอดูฟันข้างบนหน่อยขอดูฟันข้างบนหน่อย
ขนตายาวนะ
อ๋ออยากนอนแล้วเนาะ
ว่าไหม เอาอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวยิงฟันให้มีดูหน่อยสิมีอ๋อมีข้างเดียวเนาะแต่ซี่มาเริ่มเลย
แต่เหมือนตอนนี้จะขึ้นแล้วข้างนี้ข้างล่าง
อ่ะถือไว้ เน้นเน้น
เริ่มเป็นเริ่ม
ฟันกี่ซี่แล้ว แล้วฟันข้างบนเป็นยังไงขอดูฟันข้างบนหน่อยขอดูฟันข้างบนหน่อย
ขนตายาวนะ
แล้วเนาะ
เอาอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวยิงฟันให้มีดูหน่อยสิมีฟันกี่ซี่แล้วอ๋อมีข้างเดียวเนาะแต่ซี่มาเริ่มเลย
แต่เหมือนตอนนี้จะขึ้นแล้วข้างนี้ข้างล่าง
อ่ะถือไว้ เน้นเน้น
ปลุกมา
รักมารักมาปกป่ะ
แล้วคนนู้นอะใคร คนข้างหลังนู้นอะใคร เริ่มเป็นเริ่มแบบ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
bye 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 จุ๊บจุ๊บด้วย
bye bye good night
mini heart mini heart mini heart
หาปานุ่นไหมไปหาปานุ่นไหม
หาปลาลุกมาหาปลาลุก
หาปานุ่นไหม
กอดกัน
อย่างนี้เลย
mini heart ดิ mini heart อยู่ไหน
กินกินเข้าไปละ
ไม่ใช่สิ mini heart อยู่ไหน mini heart
มันก็ไม่ได้เรียกง่ายเลยนะ
ไม่หรอกหนูว่าเขาออกเสียงอื่นไม่ออก
อืม ดูไหมดูไหมเห็นไหม รู้เลยเนี่ยต้องจับหลัง heart อ่ะ
แต่เขาพูด เอาไปนอนเถอะไป
ไปไปไม่ได้นอนแล้วทีไป
ไปนอนเถอะลูกไป หืม
จะไปแล้วเหรอเนี่ยนู่นน่ะ เห็นไหม คนนู้นน่ะ
รู้เรื่องเลยกอดพ่อพ่อไหมพ่อพ่อมานั่งเร็ว
วิ่งมาวิ่งไปใช่แต่ละคนเด็กแต่ละคนตัวหนังสือ
ไปดิไป
ไปไหน
จะไม่เหมือนกัน
ที่หนูดูลิงเขาดิ
ไปไปก่อน
ไปขอปุ๊กไป
พ่อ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 นั่งลงเร็ว เดี๋ยวเขาจะวิ่งไปกอด
ไปนั่งข้างหลังนี้นะ
พูดไปพูดเอาอะไรได้อะ
อืม เอาไป
แต่มอม้าไม่ค่อยนะคนเนี้ย อ่ะกอดพ่อพ่อหน่อยค่ะบ๊ายบาย
แบบ
bye bye
ค่ะ
bye bye จุ๊บจุ๊บด้วย
bye bye good night
mini heart mini heart mini heart
ทำอย่างนี้เลย
ค่ะ นั่งไกลๆหน่อย
อ่ะอัญญา อัญญาไปกอดพ่อหน่อยไหม
มาไปหาพ่อ
อุ้ย เกือบไป
หมุนหมุนก่อนแล้วให้ก่อนเลย
อ้าว
ปนุได้ไหม
พาไอวามาด้วยสิ
ไปหาป้านุชไหม
ไม่ค่อยมีไอวาเลย
หาปนุไหมคะ
เอาหามามิมาหามามิ
หามามิไปหามามิ
mini heart ดิ mini heart อยู่ไหน
กินกินเข้าไปละ
ไม่ใช่สิ mini heart อยู่ไหน mini heart อ่ะ
เอาไปนอน
ตัวด้วยนะเอาไปหาพ่อไปหาพ่อเลย
ไปเลยหมอปุ้นบอกไป
อีกทีหนึ่งพอละ ไป
ไป
มามามา
นี่อยู่ไหน แมว
แต่เมื่อกี้ตาของพี่นุชสวยกว่านี้นะ
นะ
เอาทำไงอ่ะ
ผิวใช่ไหม เขาหมุนแบบผิวเลย
อ๋อแล้ว แล้วกระโปรงก็คือแบบ
ไปนอนเถอะไป
ไปไปไม่ได้นอนแล้วพี่ไป
ไปนอนเถอะลูกไปหืม
จะไปแล้วเหรอเนี่ย
แบบ
เขาหมุนแล้วเขานั่งเบาๆไงของมนุษย์อะ
นี่สิ turn around.
เก่งจังเลย